เอามาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทรายสำหรับก่ออิฐนะครับ1คัน6ล้อมาแล้วครับ เอามาเลยมาเลยถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมามาอีมาอี มาอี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  อุ๊บ เอามาแล้วมาแล้วเอาเทแล้วครับ อ้าว1คันรถนะครับ1คันรถนะครับ พอดีเลยครับพอดีเลยนะครับ ทำห้องน้ำครับทำห้องน้ำนะครับ <laughs> ทำห้องน้ำครับ นี่ โอเคแล้ว1คันรถ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โหบ้านเราแคบจัง แคบจังนะครับบ้านเราครับอ้าวไปแล้วไปแล้วนะครับไปแล้ว ไปแล้วดูครับ ฝีมือนะครับฝีมือถ้าไม่ใช่ฝีมือเข้าไม่ได้แคบมากเลยนะครับเมื่อกี้ทรายมาแล้วนี่ทรายมาแล้วครับเมื่อกี้ อันนี้ก็เป็นปูนกับ gapo ni apa ni
ท่อซีเมนต์
นี่ ท่อ
บ่อซีเมนต์
บ่อห้องน้ำนะบ่อส้วมนะ
Kita pun boleh.
<laughs> นี่ครับ บริการเต็มที่เลยครับถึงบ้านเลยครับเราไม่ต้องไปเอาเอง เดี๋ยวอีกคันหนึ่งก็เป็นกระเบื้องเป็นเหล็กเป็นอะไรอีกคันหนึ่งนะ นี่เรามาลงอันนี้ก่อนครับ ลงแล้วครับลงแล้ว
ลงแล้วครับเนี่ยวิธีลงครับ
อ๋อนี่วิธีลงแบบถูกต้องแบบนี้เลยครับ โอ้สุดยอดมากเลย นี่ถ้าเราลงคนเดียวลงไม่ได้นะ แต่คนเขารู้วิธีนะครับดูฮะ
เอาลงไม่ได้
เราลงไม่เป็น
เอาลงไม่ได้เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุ
ไม่เป็นก็ขาหักเลยขาหักเนาะ มีโอกาสขาหักได้นะครับ
เผลอ
เผลอๆก็เดี๋ยวเมียไปหาแฟนใหม่
ไปห้องฉุกเฉินเลย
<laughs> ทางงานให้เขาลงดีกว่า ไป ให้เขาลงดีกว่า ไปจัดการเลยกาแฟจัดการกาแฟก่อน กาแฟร้อนกาแฟร้อน คันนี้ครบแล้วนะครับคันนี้เป็นคันที่2เมื่อกี้คันแรกทรายมากับ6ล้อนะครับ เอาไปแล้วคันนี้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคันต่อไปเข้ามาครับมาแล้วครับอีกคันนึงครับอันนี้ก็จะเป็นเหล็ก เป็นท่อเป็นวงกบ แล้วก็อะไรอีกอะประตูนะครับ กระเบื้อง หลังคานะ แล้วก็อิฐบล็อกนะครับ โอเคบุรี ได้แล้วครับได้แล้ว นี่คันที่สองครับคันที่สามคันที่สาม นี่มาแล้วเหล็ก นะครับเหล็กมาแล้วครับ แข็งแรงแข็งแรง เหล็กมาแล้วเหล็กมาแล้ว Apa dah tu? Terima kasih, terima kasih. Kita simpan pula. Tak. Ha tu pitu tak tu. โอ้โหนี่ครับประตูก็มาแล้วครับ อะไรitu? Iniอะไรitu? Boleh lah. Oh, situ ya. โอ้โหบ้านเราแคบจังไม่มีที่วาง ไม่มีที่วางครับไม่มีที่วาง ตอนยังไม่มาเรานึกว่าไม่เยอะไงของ พอมาปุ๊บมันไม่มีที่วางเลย อ๋อสิตุปิตุ นี่ตอนยังไม่มาเนาะ ตอนยังไม่มาเรานึกว่าของไม่เยอะ อิฐบล็อก โอ้อย่างดีเลยนะครับ นี่ฮะบล็อกอย่างดีเลยครับ เอาก่อนกลับก็กาแฟกับคุกกี้ก่อน <laughs> กาแฟก่อนกาแฟก่อน
จะพระเลี้ยง <laughs> เจ้าป่าเจ้าบ้าน
Hari ni berapa tempat di atas? ส่งกี่ที่วันนี้
Hak ni dua, tiga hak ni.
อ๋อบ้านเรานี่เป็นบ้านเป็นเจ้าที่สามแล้ว
เจ้าที่สาม
เจ้าที่สามแล้ว แสดงว่ารอบบ่ายก็ยังมีอีก3-4เจ้า กว่าจะค่ำนะ เอาไปแล้วนะครับจบภารกิจนะครับเหลืออีกอย่างเดียวก็คือเสานะครับที่ยังไม่มาเสาสี่ต้นยังไม่มาครับ รอบนี้ก็จบไปแล้วนะครับ